ดิ่งมาแล้วดิ่งมาแล้ว โค้งเจ็ดพับครับ โค้งโค้งเจ็ดพับเดซโซนครับวันนี้ ขึ้นง่ายๆครับมีอย่างครับ โอ้โหจะได้ครับนะครับ ครับโค้งเจ็ดพับนะครับ โค้งเวียงมาแล้วครับ
เร่งต่อเนื่องจะไม่ขาดหัว เร่งต่อเนื่องเลยบอย เร่งต่อเนื่องเลยเร่งต่อเนื่องต้อง ขาดหัว จะวางลงมา
ไปไป สองกล้องครับนะครับ เว็บลาเว็บ ครับ ไหนไหน
ร้อยนี่ หมด
หมด
ไปอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด
หมดแล้วปั๊มตัวมาแล้ว
อย่าหยุดโอ้
ตอนเราไม้ขำมันกะ
โอ้
โอ้ยมาแล้วครับ นี่ช่างภาพเยอะครับช่างภาพ ช่างภาพเยอะครับนะครับ
โปรโมเตอร์นี่มาเอาแกนั่งนี่มาขนาดอ่ะ บอกแล้ว
ไหลไปแล้วครับ
ได้หรอไหลลงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ละหนู
ไหลลงได้หรอ
ได้ละได้ละน่ะ
ได้หรอครับ
นี่สมค่าเต็มทีมครับวันนี้ สุดๆนะครับนะครับ ฝ่าคันไดครับ ครับ มวยบาดเสียงแป้งหูดีครับซีนี่ครับ
น้ำมันจะร่วงว่ะ
ต้องมาไหนบนลงอ่ะบัว มึงอ่ะ เกือบร้อน เออ ครับไทเกอร์ครับไทเกอร์ ไทเกอร์ครับไทเกอร์ครับ ซ่อใส่ขี้ลงมา อะไร สู้ของนิ้วนะกะ
จะตายแล้ว
สู้
หมดติ๊บ
โซ่รถนะครับ เส้นทางวันนี้ครับ นะเส้นทาง ตัวให้บดีนะครับ มาป้อเหลวตัวใดครับมันมันต้องดู โซ่รถ ครับ
น้ำมันบ่ลงอ่ะโทน
เออน้ำมันบอกแค่ลงนี่นะ
บินบินเอาตั้งหน้ามันต่ำลงมา